วันนี้มาพูดในห้าซ้ำเมื่อวานนิดนึง เอ่อเราก็จับหลักตัวนี้เนาะรูปมีธรรมได้จิตแปดเก้าจิตมีธรรมได้โอสิบสองแล้วถ้าเป็นธรรม ธรรมอย่างเดียวมันจะได้จิตกับโอ นะ เราก็มาดูว่า รูปมีธรรม อย่างเมื่อวานที่เรา จับ นิเทศออกมาเนี่ยแล้วเวลารูปมีธรรมมันเป็นยังไงเนาะเนี่ยตัวนี้เราจะเห็นจากขันธ์อายตนะธาตุ
อืม
ในขันธ์จะเห็นรูปอายตนะธาตุเราจะเห็นธรรม พอเรารู้ว่าจิตมีธรรมไอ้รูปมีธรรมก็เราจะใช้อันเนี้ย
รูปมีธรรม
นะ มันก็จะเยแรกเราจะได้จิตแปดเก้า ทีนี้จิตแปดเก้ามา เราก็ย้อนกลับไป มันก็จะได้รูปมีธรรม นะกลับข้าง ใช่ไหม มันก็จะได้รูปมีธรรม ข้างล่างนี้ก็เหมือนกันหมดเลย พวกนี้จะเหมือนกันหมด ถัดมามาดูตัว ดูตัวจักขุวิญญาณธาตุ ตัวนี้เป็นจิตใช่ไหม
อย่างเดียว
จิตอย่างเดียวเนี่ยก็จะได้รูปมีธรรมก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน และในพอรูปมีธรรมมา ตัวเยของเขาก็คือจิตแปดเก้า อย่างเงี้ยมันจะง่ายมันจะช่วยในการทำสอบที่เราจะต้องถูกจำกัดด้วยเวลา
อืม
อย่างอิทธิบาทอย่างเงี้ยถ้าเราแจกมาเราก็จะเห็นวิญญาณกับธรรมก็คือจิตมีธรรมเราก็ใส่เลยจิตมีธรรมก็จะได้ โอ สิบสอง เป็นเยแรกเพราะเพราะรูปมา โอ สิบสอง มา เวลามันกลับข้างมันก็จะได้จิตมีธรรมนะ จิตมีธรรมก็แปลว่าต้องใส่จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานคำว่าธรรมเนี่ย มันจะได้เวสันสังนิพ อันเนี้ยจะเป็นลักษณะเดียวกัน นะ เนี่ยต่อไปถ้าเราดูจากนิเทศแล้วเห็นแค่จิตมาเจมาอย่างเงี้ยตัวนี้มีนิพพานด้วย
จิตมีธรรม
เจกับนิพพานเป็นธรรม
อืม
ตัวนี้ก็คือจิตมีธรรม
ได้โอสิบ
จิตมีธรรม
นั่นแปลว่าต่อไปถ้าเราเห็นแค่นิเทศเราก็จะรู้แล้วว่ามันคืออะไร
สอง
พอรู้ปุ๊บแค่ยังไม่ทันแยกขันธ์อายตนะธาตุเลยเราก็ใส่เลยเยแรกใช่ไหม เยแรก
จิตมีธรรม
เป็น
โอสิบสอง
ได้โอ สิบสอง พอ โอ สิบสอง มาเยเยของ โอ สิบสอง ก็คือจิตมีธรรมก็ใส่จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน
นิพพาน
นั่นแปลว่าวันหลังเราเจอนิเทศปุ๊บรู้องค์ธรรมสามารถ ใส่เยแรกเยหลัง เอาไปใช้ในการ อสอบสัมภาษณ์ได้ ถัดไปอย่างเช่นนิโรธสัจกลุ่มนี้จะเป็นนิพพานอย่างเดียว
เป็นธรรม
นิพพานก็เป็นธรรมละ
เป็นธรรมอย่างเดียว
ธรรมทำอย่างเดียว
มันเป็นธรรมเพราะฉะนั้นธรรมมันจะอยู่กลุ่มสามเนี่ย ถ้าธรรมมาเยของเขาก็คือจิตกับโอ จิตกับโอพอจิตกับโอมา เยของเขาก็คือธรรมธรรมอย่างเดียว
เวทนาสัญญาสังขารนิพพาน
ก็คือเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน
อืมอืม
อย่างสังขารขันธ์ตัวนี้คือองค์ธรรมคือ เจ ห้าสิบ เจ ห้าสิบ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นธรรม
เจอย่าง เออเจเป็นธรรม
ใช่ไหมอันนี้สุขินทริเยนะนี่เป็นเวทนาขันธ์
เย ก็เป็นธรรม
นี่ก็เป็นธรรม ธรรม ธรรมอย่างเดียวจะได้จิตโอ
ทำอย่าง
จิตแปดสิบเก้าโอลาลิกรูปสิบสองถ้าจิตแปดสิบเก้าโอลาลิกรูปสิบสองมามันก็จะต้องเยของเขาก็จะต้องเป็นธรรมอย่างเดียว ลักษณะ
อย่างนี้ง่ายขึ้นนะ
เนี่ย
ดูปุ๊บ
จำแบบนี้
แต่อยากจะพาดูอีกนิดนึงคือ
อืม
จุดนี้ กรณีที่เรารู้ว่า คือตอนนี้เราจะไปโฟกัสที่ อ่า อ่าองค์ธรรมของนิเทศ
อืม
แล้วถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นใคร เราจะไปดูว่าเยหลังเขาคือใคร อันอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะ
อืม
เอ่อรูปประขันเนี่ยมันคือรูปยี่สิบแปด ตัวเนี้ยมันมีสุสิบหกอยู่ในนี้ถ้าเรานึกภาพอย่างนี้ได้อะเรารู้ละตัวนี้คือรูปมีธรรมถ้ารูปมีธรรมใช่ไหมเราแค่รู้นิเทศนะรู้องค์ธรรมรูปมีธรรมตัวนี้คือรูปใช่ไหม นี่คือเยหลัง อันนี้คือธรรมใช่ไหม
อืมลูกมีธรรม
เนี่ย นะ เอาเอาตัวนี้ดูตัวใหม่ดูอิ อิทินรี
อิ เอ
นะอิทินรีอันเนี้ยเขาเป็นรูปถูกไหมและไอ
ผิดเราละ
โดยที่เขาเป็นสุขุมรูปเนี่ยเขาก็จะเป็นธรรมเนี่ยนี่ก็คือรูปมีธรรม
เป็นรูป
ทำนองเดียวกันมันก็จะได้เนี่ยเยหลังจะได้รูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน ข้างหน้าเป็นรูปมีธรรม นะข้างหลังจะได้รูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน อ่าอย่างตัวนี้เป็นรูปารมณ์กับสุขุมรูปอันนี้ก็คือรูปใช่ไหมทั้งหมดนี้เป็นรูป
รูปมีธรรม
แล้วก็มีสุก็แปลว่ามีธรรม รูปมีธรรม เยหลังเขาคือเหมือนกัน
รูปมีธรรม
รูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานอันนี้อันนี้เขามาแค่รูปารมณ์เนาะ แต่ข้างหลังเยหลังเนี่ยต้องเป็นรูปที่เต็มยี่สิบแปด เต็มยี่สิบแปด เหมือนกันมรเนนะก็เป็น รูปมรณะนามมรณะถ้าแยกเป็นขันธ์อายตนะธาตุก็จะเห็นรูปมีธรรม พอรูปมีธรรมเยหลังเขา มาเต็มเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน อย่างตัวนี้ รูปยี่สิบแปดนิพพาน
เวลา
ถ้าสมมุติเราจะแยกเราก็คือแยกยี่สิบแปดเป็นโอสิบสองกับสุสิบหกนะอันนี้คือรูปทั้งหมดคืออ่าตรงนี้คือรูป
ยี่สิบแปด
ทั้งหมดนี่คืออ่านี่คือรูปเนาะเสร็จแล้วในตรงนี้เนี่ยตัวนี้คือธรรมเพราะฉะนั้นมันคือรูปมีธรรมเยหลังก็เหมือนกันต้องเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานจิตตสหภุตัวนี้องค์ธรรมคือ เจ ห้าสอง วิญญติรูป
เป็นรูปสอง
เป็นลูก
ทั้งอันเนี้ยเป็นรูปแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นธรรมเนี่ยรูปมีธรรมเยหลังก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเราเราลองดูตัวอื่นบ้างอย่างจักขุวิญญาณธาตุนี่เป็นจิตแค่สองดวงจักขุวิญญาณจิตสองเรามาดูโฟกัสที่เยหลังอย่างเดียวนะ
นี่หลัง
ไอ้นี่จิตมาแค่สองดวงแต่เยหลังเขาคือจิตแปดเก้าถ้าเป็นอย่างอื่นก็เหมือนกันลักษณะเดียวกันเดี๋ยวทดลองดูนะจิตอย่างเดียวจิตอย่างเดียว
มะนา
อ่ะเออมันเต็มอ่ะไอไอไอมนามันคือจิตแปดเก้าไงพี่มันเต็มไอเนี่ยข้างหลังมันก็จะได้เหมือนกัน
อ๋อเต็มจะเอาไม่เต็มใช่ไหม
เอาไม่เต็ม
อืม อย่างถ้ามาบางส่วนคือจะเป็นข้อสังเกตไงจะมาเล็กมาน้อยมาเต็มอ่ะข้างหลังอ่ะเยหลังมันต้องได้เต็ม
ต้องเป็นจิตแปดเก้า
มโนธาตุ
มโนธาตุก็จิตสามดวงมโนธาตุจิตสามดวงก็เหมือนกันมันก็จะได้เยหลังจะได้จิตแปดเก้า
แปดเก้า
เอาลองดูชุดนี้จิตมีธรรมนะตัวนี้เป็นจิตมีธรรมพอเราเห็นนิเทศเห็นองค์ธรรมถ้าเราจับหลักได้ว่าตัวนี้คือจิตมีธรรม
จิตมีธรรม ก็โอสิบสอง
ตัวไม่เราจะโฟกัสที่เยหลัง
เออ
จะได้จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน
อ๋อจิตมีธรรมอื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 ม
นะแค่แค่เรารู้องค์ธรรมเท่านั้นนะ
เราก็จะได้ข้างหลังละ
ตัวนี้เหมือนกันสุหกสิบสามเป็นจิตเจนี่เป็นธรรมจิตมีธรรม
จิตมีธรรม
ตัวหลังเยหลังเขาก็จะได้จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานจิตนี่คือจิตเต็มไง
ยาสังขารนิพพาน อืม
เต็มแปดสิบเก้าเนี่ยลักษณะนี้ไอ้นี่มันมาแค่บางส่วนแต่เยไอเยหลังเขาจะต้องมาเต็ม
เวลาแสดงต้องแสดงหมด
ไม่เอ้ที่อาจารย์บอกไม่ต้องมีคำว่าแปดเก้าเนี่ยเขาให้เหตุผลอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่มีอ่ะเขาคือจริงๆแล้วนะพี่ถ้าเราสังเกตดูนะชุดนี้อ่ะเขาจะเอาไอ้ปรมัตถธรรมสี่อ่ะมามาจัดมาจัดก็คือจิตใช่ไหมในในปรมัตถธรรมสี่เราไม่มีการพูดว่าจิตกี่ดวงมันคือจิต
สิบแปดเก้า
อ๋อ
เจตสิกแล้วก็รูปแล้วก็นิพพานมีแค่เนี้ยมีแค่เนี้ยโดยความเป็นปรมัตถ์นะโดยความเป็นปรมัตถธรรมเนี่ยมันจะมีคำแค่นี้นะ
นิพพาน อืม
ทีนี้ดูตัวชุดชุดเนี่ยชุดที่เป็นธรรมอย่างเดียวนิพพานเป็นธรรมอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเยหลังมันจะเวสันสังนิด
นิดอืม
อย่างเงี้ยเจห้าสิบอย่างเดียวเป็นธรรมหรือเวเป็นธรรมเยหลังก็เวสันสังนิดเจ็บ
เจห้าสิบ
อืม
ต่อไปจะพูดถึงคาถาในห้าคาถาแล้วก็เดี๋ยวจะพูดในสิบสามไปคู่กันเลยเพราะในสิบสามเป็นส่วนหนึ่งของในห้า
มันคาถาเดียวกันไหมอ่ะพร
ไม่ไม่คาถาคนละคาถาในห้าเนี่ยจะแสดงสองร้อยห้าสิบเจ็ด
อ๋อคนละคาถา อืม
บาลีเขาเรียกว่าสมา
มาลา
สมารา
สมารา
ถ้าในสิบสามเนี่ยคือร้อยสามสิบบท
อาริยา
อาริยะขี้ยา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
นักขี้ยา
คิยา
ขี้ยานะขี้ยาเออ
พี่ยา
นักขี้ยา
นักคิยา
อันนี้แก่และจำแม่น
ใช่สิบสามสิบสามต้องนักขี้ยาขี้ยา
ขี้ยา
ปากกานี้ไม่ตัวนี้
พี่พรเขียนติดกันหน่อยเด
เราชุดชุดฮะ
เขาจะเขียนให้
มัน
เขาจะ
เปรียบ
มันหา
แยกเขาจะ
เทียบ
อ๋อ
ชุด
อ๋อ
ถ่ายไม่ได้เหรอ
ตัวเลขอะ
ไม่มันมันเก็บไม่หมดเอา
อะไรเหรอ
มันเก็บไม่หมดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงตรงนี้โอเคไหม
โอเคโอเค
ห้าสิบเอ็ดนะห้าสิบเอ็ดสิบเจ็ดสามยี่สิบสองยี่สิบสามเก้าเจ็ดขออทสอป เก้าเจ็ดอันนี้คือขันธ์อายตนะธาตุสัจจะอินทรีย์ปฏิจจะแล้วก็ชุดที่ต่อจากปฏิจจะเก้าแล้วเจ็ด
เก้าแล้วก็ผัสสะ
ในห้าเนี่ยตัวตัวที่เว้นอันนี้คือธรรม
ทำทำ
ธรรม
ไอ้ไอ้ทุกปริจจาก็คือนามรูป
อันนี้ทุกข์ โทษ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 ขอเปลี่ยนตัวนี้ไม่เว้นตัวนี้ไม่เว้นนะห้าสิบสองสิบแปดสามยี่สิบสองยี่สิบสามเก้าเจ็ดตัวนี้จะเว้นทุกข์แล้วก็ในปฏิจจะมีห้าตัวก็คือภพใหญ่สี่กับภพใหญ่สี่กับรูปภวะภพใหญ่สี่คืออุปปติภวะ
นาม
กรรมภวะ
แล้วก็กามภวะ
อาสัญญี
รูป
เอ่อ
รูปภวะ
อาสัญญีกับปันปัน
อะไรนะกามแล้วก็สัญญีภวะ
สัญญีแล้วก็ปัญจ
ปัญจโว
ปัญจ
ปัญจโวการ
โวกา
กาลภาวะ
ภวะ
โอเครูปภวะไปอยู่นี่
อันนี้ทีนี้เรามาดูเก้าอันนี้เจ็ดก็มาครบอันนี้คือทุกขสัจจะ
ทุกในบ้านออกไป
ทุกขสัจจะ ถ้าเราท่องตัวเลขนี้ได้มันก็จะได้ตัวนี้ไปด้วย
คือคือจริงๆเท่ากับคาถาห้าเนี่ยมันเว้นตรงสัจจะกับเว้นตรงปฏิจจะนอกนั้นมาหมด
ใช่ ใช่ เท่ากับตัวนี้รู้สึกจะได้เก้าสิบเก้า อัปพันตละได้เก้าสิบเก้า แล้วถ้าเป็นพาหิระ มันจะได้ร้อยห้าสิบแปด สองสี่ใช่สองห้า พาหิระมันจะได้ร้อยห้าสิบแปด พาหิระร้อยห้าสิบแปดมันอยู่ที่ ติกะสี่สิบสาม ไอตัวนี้ไม่ต้องอะไรมากนะ แต่เรามาส่องดูว่า อ่ามันมีตัวไหนที่เราน่าจะเก็บ เป็นข้อมูลได้บ้าง แล้วก็สิบแปด สิบแปด ตัวนี้คือติกะ ตัวนี้คือโคตร ทุกกะอันนี้โคตร อันนี้อยู่ใน เจ็ดบทนี้จูจูรันตละ อันนี้สิบแปดบทอยู่ในมหังกับปิติ มหังกับปิติ
ปิติ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังน่าสนใจตัวเลขมันน้อย
จุลันตละ
มันตัวเลขมันน้อยแต่ตัวนี้ยังไม่เคยมีอาจารย์เขาพูดนะ อัปปัจจยะ อสังคตะ สองอ นะสองสอก็คือสนิทัศนะ กสัพปฏิฆะ
พอเดี๋ยวนิดนึงตรงปฏิจจาที่เว้นห้านี่ก็คือบ้านใหญ่สี่หลังแล้วก็มีรูปภวะด้วยอีกอันหนึ่ง
รูปภาวะแค่นั้นเอง
โอเค
ตัวนี้จะเป็นอัปปัจจยะอสังคตะกับสองสอก็คือสนิทัศนะ
สนิทัศนะ สัปปติฆะ
ไม่มีไม่มี อันนี้เดียวเดียว
สนิ สัปปติฆะ
ไม่ไม่ไม่มี ในตรงนี้จะไม่ไม่ใช่ติกะจุลันนี้คือต้องเป็นอย่างนี้สนิทัศนะกสัพปฏิฆะแล้วก็รูปี แล้วก็อรูปี แล้วก็อีกตัวหนึ่งโลกุตระ อันนี้เป็นรูป อันนี้โลกุตระ
อันนั้นคือพาหิระร้อยห้าสิบแปดถูกปะ
แต่ อ่าร้อยห้าสิบแปดมันเนี่ยกลุ่มมันจะเป็นเนี่ยรวมกัน
แยกออกมาอย่างนี้
นะฮะแต่ว่าตัวเนี้ยมันด้วยความที่เขาเยอะอ่ะเราไม่ต้องไปซีเรียสหรอก
อ่า
ดูดูตัวนี้เก็บนิดนิดหน่อยหน่อยเก็บก็เก็บไม่เก็บก็ไม่เป็นไรอ่ะตรงเนี้ยเพราะว่าอาจารย์ไม่พูดถึงเลยนะ
อืม
เอ้ยรูปีกับอรูปี รูปคือรูปีกับอรูปีอ้อเขียนอยู่ตรงนี้ไง สองอสองสอแล้วก็เป็นกลุ่มรูปเป็นโลกุตระ เพราะฉะนั้นตัวที่เราต้อง มันก็ไม่มีอะไรเนาะคาถา ทีนี้เรามาดูคาถาสิบสาม สิบสามขออทสอ ปเก้าเจ็ดเนาะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเว้นสามหก รูป ธรรม
ธรรม
ธรรม อิ
ชี อิปุชี
ปุ ชี นาม อะ นามอะเอ นามอะเอชอชองอ เนี่ยหกตัวแล้วก็ไอตัวที่ไม่แสดงในคาถา ตัวที่ไม่แสดงในคาถาที่อยู่นอกคาถาคือไอตัวที่เป็นนาม
ร้อยแปด
กลุ่มกลุ่มภวะที่เป็นนามก็คืออรูปภวะ
ในวสัญญี
แล้วก็
เนว
เนวสัน
สัญญานา
ในวสัญ
เนวสันกับ
สัญญีนา
สัญญี
อาจตุโว
สัญญา
จตุโวแล้วก็อิทธิบาท
กาละ แล้วก็อิทธิบาท เนี่ยสี่ตัว ตัวนี้ร้อยสามสิบเนี่ย เขาจะเป็น แสดงในคาถาแสดง
แสดง ยี่สิบสอง
ในคาถาอยู่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองบท ไม่แสดง
แสดงร้อยแปด
ร้อยแปดบท
เป็นอัป
ตัวนี้เป็นอับอับ
อัปปันละ
อยู่สิบสอง
สิบหก สิบหก
สิบสองพาหิระอยู่สิบ
ฮะ
ใช่ นี่สิบสอง
สิบหกไม่เหรอ
สิบสองค่ะพี่ สิบสองคือคือนี่ไง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็ไอ้นี่หก ก็เป็นสิบสอง
แค่นั้นแหละ
ทีนี้พาหิระเนี่ย พาหิระมีใครบ้าง พาหิระ เวลาจำพาหิระ
แต่เอ๊ะแต่วันนั้นอาจารย์ทำไมบอกว่ามีสิบหกแล้วก็ไปหิระร้อยสิบสี่
ไม่ คำว่าสิบหกน่าจะเป็นตัวนี้พี่อันนี้สิบสองแล้วใช่ไหม
อ่า
สามสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อ๋อ
อันนี้คำถามมันจะต้องเป็นบอกว่า
ต้องฟังคำถามให้ดี
อ๋อต้องอยู่ในคาถาไหมอ๋อ
อับ อับพันตระ ที่พระองค์ทรงแสดงใช่ไหมเนี่ยน่าจะเป็นแนวนี้
อยู่ในคาถา ใน ที่ ในในสิบสามมีเท่าไหร่
ในในสิบสามมีเท่าไหร่
แล้วก็พระแสดงเท่าไหร่ไม่แสดงเท่าไหร่ถูกไหม
อันนี้คืออับพันนะ
เออ
อืมอภันที่ไม่
เออ
อับพัน
โอ
แสดง
นี่ก็อับพันนะเนี่ย
เคแล้วอย่างนั้น แต่
นี่ก็คืออับพันนะ
เพราะมันเป็นแบบฟุตโนตตรงนี้โอเค
อืม ฮ่าฮ่าฮ่าทีนี้ตรงพาหิระสิบสิบอันเนี่ยนะมีใครบ้าง เวลาจำตรงนี้นะให้จำเป็นองค์ธรรมเขาดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ตรงนี้จะเขียนให้ นาวี อะเอ ชอชม ตรงนี้ สิบนี่ รูป ยี่สิบแปด ขีดเป็นสี ตรงนี้องค์ธรรมจะเป็นรูปยี่สิบแปดตัวหนึ่ง ก็คือรูปี รูปี ถ้ารูปยี่สิบแปดนิพพาน จะมีสามตัว หนึ่งสองสาม ก็คือจิตตวิ วิปยุตตะ แล้วก็จิตตวิสัง
สัตเถหิ
อนากรรมนะ จิตตวิสัง
สังสัตเถหิป่ะ
สัทธะ
สัตถะ
ค่ะ
ใช่ไหม
อ่าสัตถะ
แล้วก็ถัดไปจะเป็น เจ ห้าสิบสอง จิตตชรูปสิบเจ็ดก็จะเป็น จิตตสมุฏฐาน เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐาน แล้วก็ถัดไปจะเป็น เจ ห้าสอง กับ วิญญติรูปสอง มันก็จะเป็นสองนิเทศก็คือจิตตสหภุกับ จิตตานุปริวัติ เนาะ ถัดไปจะเป็นตัว อุปาทายรูป ยังยังมี เจ ห้าสอง แล้วก็รูปนิพพาน อันนี้คือโนจิตตะ อันนี้ไม่มีการพูดถึงเลยแต่ถ้าเราสังเกตดูไม่ไม่ไม่มีจิตอะโนจิตปฏิเสธจิตที่เหลือ
ไม่นอก ไม่มีจิต ไม่คือ ก็เหลือสามอัน
ใส่เข้าไป
อืม
ถัดไปจะเป็นอุป พาหิละกับอุปทาอุปาทายรูปยี่สิบสี่เอาเอารูปยี่สิบสี่มาไว้นี่ดีกว่า อ่าอุปาทายรูปอุปาทายรูป ยี่สิบสี่เนาะมันคือนิเทศคืออุปาทา นะ แล้วก็ไอชุดนี้จะเหลือ เจ ห้าสอง รูปไม่เต็มยี่สิบแปดก็คือรูปยี่สิบสามเว้นปห้า ภาษาทรูปห้านิพพานคือพาหิละ อันนี้คือองค์ธรรมของพาหิละ
พาหิละ
เนี่ยหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ด แปดเก้าสิบ เนี่ยพาหิละสิบตัว
แล้วก็จะมีคำถามอีกว่าอัมพะอภันตระ ที่
ที่ทรงแสดงอ่ะ
ในจิตแปดสิบเก้ามีกี่นิเทศ
อืม อภันตระที่ในจิตแปดสิบเก้า
เก้ามีกี่นิเทศ
คำถาม คำถามว่า
อภันตระ
อภันตระ
ที่นับสงเคราะห์
อ ภันที่นับสงเคราะห์จิต
ที่นับสงเคราะห์จิตแปดสิบเก้า
แปดสิบเก้ามีกี่
กี่นิเทศ
เราต้องมานั่งแปลงโจทย์ก่อนว่า รูปมีธรรมใช่ไหมได้จิตแปดเก้า แปลว่าตัวอภันนี้ก็ต้องมีลักษณะของคือรูปธรรมถูกไหม มันถึงจะนับสงเคราะห์จิตแปดเก้า
จิตแปดเก้า
เก้า
เพราะฉะนั้นเราก็ง่ายเลยอ่ะมันก็คือถามว่าอภันตระใน ในสิบสามมีเท่าไหร่นั่นแหละเป็นคำถามเดียวกันเพียงแต่ว่าไอ้นี่มัน เรียกอะไรแปลงอ่ะแปลงคำถามให้เป็นคำถาม รูปมีธรรมก็เนี่ยลักษณะพวกนี้จะเป็นรูปมีธรรม รูปมีธรรมเนี่ยทั้งหมดเลย
ใช่ที่สิบสามตัวป่ะ
เนี่ยที่ใน อ๋อเขาพูดถึงอภัน
หกกับสิบ
อภันนะอภัน
เลยนะ
แปด
อภันไอ้นี่มันเป็นจิตมีธรรมเนี่ยไอ้นี่เป็นจิตมีธรรมถูกไหม นี่เราต้องการรูปมีธรรมก็มีแค่นี้ มีแค่นี้ มีสิบสอง
ตอบสิบสองอ่ะ
ในอภันธนะก็มี
ในอภัน
เก้าสิบสิบสอง
อืม
มีสิ
มีสิบสอง
มีสิบสอง
โอเค เนาะถ้าดูอย่างเงี้ยแล้วเธอก็โยงนั่นดิเธอเธอโยงมาถึงตรงเนี้
อืม
อภันตระ
ยอภันตระสิบสองเขียนเขียนลูกเนี่ยปีกาข้างบนอ่ะ
ตรงไหนอ๋อนี่เหรอ
เขียนโยงปีกามาถึง
อ๋อ
พอพอ ปีกาลงมา
ก็ตรงนี้ใช่ไหมนี่คือคำตอบ
คำตอบเขียนเลยว่าอภันตระสิบสอง
อันทระ
เนี่ย
อภัน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่า
แสดงในอภันตระใช่ไหม
โยงมาก็ได้
โยงเลยแสดงในอภันตระ
เอ๊ะ
จะโยงคำตอบก็ได้
แต่แต่ตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องไปจำเนาะแค่เราให้รู้รู้ก็พอละ
อันนั้นไม่จำแต่อืม อันนี้แหละให้จำแค่อันเนี้ยพอแล้วนะอภันตระ
ก็ ต้อง